ข้อยฮักเจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาเด้อค่ะนาริศลาศรีลาคุปนะคะ ตุ๊กตามีนิสัยแบบว่ามักเว้าพื้นคน แต่ว่ามันจะแบบแตกต่างกับตัวจริงนะคะ เพราะว่าบ่ได้มาจาก inner อะค่ะทำบ่ค่อยได้ แต่ว่ามันเป็นการแสดงกับเขาใจอยู่ก็คือแบบมันทำได้อะค่ะ เสน่ห์ก็คือการแบบอยู่นำหมู่แบบเนี้ยค่ะ มันก็จะแบบมักม่วนเนาะค่ะ ได้เว้าพื้นกันมันจะแบบมันจะมีความรู้สึกที่แบบ ม่วนค่ะเว้าพื้นคน <laughs> มันก็แล้วแต่แบบว่าบางโอกาสเนาะก็สิแบบคล้ายๆบักบอยค่ะจะเป็นคนแบบกวนตีนกวนตีน มักฟังเพลงนะแบบว่าของเขียนไขแบบมักฟังเพลงแบบฟังแล้วมันแบบสบายหูแบบเอ้ยนอนได้เลยนะคะ ฟังก่อนนอน ให้พ่อแม่กินข้าวอิ่มกินข้าวแซ่บนอนหลับก็พอแฮงแล้วค่ะส่ำนั้นความฝันก็คือส่ำนั้นอีหลีเด้อค่ะ อยากไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวค่ะ ทะเลหรือว่าเขาก็ได้กับครอบครัวบ่เคยไปไสเลยนอกจากนาค่ะ <laughs> อยากไปเที่ยวกับหมู่ค่ะกับหมู่เอาไปเบิดห้องเอาทับสิบไปน้องก็ได้ <laughs> พี่ตอมหู <laughs> เอาสิเอาเก้าเก้า
ทับเก้าหรือทับ10
<laughs> ฝากผลงานนะคะ มัธยมบ้านเฮานะคะ เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ตุ๊กตาได้มาเล่นนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะคะก็ตั้งใจก็ขอให้ทุกคนนะคะ ฝากติดตามนะคะ เร็วๆนี้นะคะ
ข้อยฮักเจ้าเด้อ
หัวเราะแบบชลบุรีเหรอ
เอาละแบบชลบุรีอะค่ะมันกับหัวหล่อคือกันแม่นก็ค่ะ <laughs> ฝากกันด้วยนะคะ